พุดตานแสดงฝีมือเจียวไข่ปรุงอย่างใส่ใจง้อ พ่อริดสูตรนี้มีอะไรบ้างไปดูกันพรหมลิขิต EP 0.12 เมื่อหนุ่มกำยำกล้าแกร่งมาดแมนสมชายชาตรีอย่าง พ่อริดเริ่มมีความสิเน่หาในความกากั่นของ พุดตานแต่ด้วยความจีบไม่เป็นจึงออกอาการหึงหวงเสียเต็มประดา โดยยังไม่รู้ตัวว่านั่นคือความรักนั่นเอง ต้องบอกเลยว่า พรหมลิขิตนับตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป เพราะพ่อริดที่รับบทโดยหนุ่ม โป๊ปธนวัฒน์จะเริ่มรู้สึกดีต่อ พุดตาน ที่รับบทโดยนางเอกสาว เบลล่ารานี จนเก็บทรงไม่อยู่ ไม่ว่าหนุ่มที่ไหนที่เข้าใกล้พุดตานก็ทำให้พ่อริดมีอาการหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูก ชัดเสียเจนพุดตานที่เหมือนจะไม่เข้าใจ แต่ก็เข้าใจ ต้องออกโรงง้องอนกันอยู่หลายรอบ ก่อนจะหายโกรธแล้วมาสอนดาบให้พุดตานตามคำขอ เพื่อใช้เป็นวิชาป้องกันตัว ซึ่งสิ่งที่พุดตานบรรจงทำมาเพื่อบรรเทาอาการงอนของพ่อริด นั่นก็คือข้าวราดไข่เจียว อาหารที่ดูธรรมดาแม้พุดตานจะมีเวลาลงครัวน้อยแต่แม่ก็ใส่ใจในการปรุงเป็นอย่างดี โดยไข่เจียวออกมาน่ารับประทานมากๆทั้งกรอบสีเหลืองทอง น่าลิ้มชิมยิ่งนักว่าแล้ว พ่อริดก็กินจนเกลี้ยงจานซึ่งมีซีนป้อนข้าวกันด้วยนะ บอกเลยว่าหวานเวอร์เบอร์ใหญ่บึ้ม ด้าน พุดตาน ที่ทำเป็นไม่สนใจแต่ไงแอบส่องตอนพ่อเขากินอย่างอร็ดอร่อย กินไปยิ้มไปคนทำก็เขินอาจิ ว่าแล้วเรามาส่องกันดีกว่าว่า ไข่เจียวสูตรพิเศษของพุดตานนั้นแม่ใส่อะไรลงไปบ้าง โดยแม่พุดตานได้ซอยหอมแดงหลายหัวพริกสดทั้งแดงเขียวและเด็ดใบโหระพาใส่ลงไปในไข่เจียว พอน้ำมันร้อนก็นำลงทอดในทันทีพลิกซ้ายพลิกขวา พอไข่เจียวเหลืองทองสวยงามก็ตักใส่จานที่มีข้าวสวยร้อนๆโปะลงไปแบบนั้นแถมต่อท้ายด้วยพริกน้ำปลา แกล้มนิดแกล้มหน่อยให้พอมีรสชาติ น่าฟาดไหมล่ะทุกคน ต่อมาในซีนสอนฟันดาบแต่สอนยังไงก็ไม่รู้มันน่ารักตะมุตะมิไม่ไหวหน้าใกล้หน้าหัวใจใกล้หัวใจสุดๆเบื้องหน้าดูตะมุตะมิแต่เบื้องหลังดูจะเป็นซีนขำๆซะมากกว่าเพราะไม่รู้ว่าใครไปสะกิดเส้นตื้น ซ้อมท่าอยู่ดีๆลูกบ้าจี้ก็ระเบิดออกมาพอโป๊บซ้อมจะสอนดาบเบลล่า เอามืออ้อมมากอดนิดนึงเบลล่าก็หลุดขำซะแล้วส่วนโป๊บก็ขำตามกันจนไม่มีใครหยุดใครได้ อันนี้แค่ซ้อมดาบเบื้องต้นเท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าซ้อมจริงจังกว่านี้พูดเลยว่าไม่ควรพลาด อยากได้อาจารย์สอนดาบแบบพ่อริดสักหลายๆคนเลยเจ้าค่ะ